สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยความรักกันค่ะสำหรับวันนี้ชุดอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ เนื่องจากว่ามีนัดกับน้องสาวค่ะ วันนี้เราจะไปออกกำลังกายกัน แล้วก็ขี้เกียจเปลี่ยนชุดก็เลยใส่ชุดเนี้ยตั้งแต่เช้ามาก็อย่างที่เห็นค่ะ ก็พอดีกับค่ะกับเรื่องราวที่นีจะเล่าวันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบง่ายๆที่นีอยากจะมานำเสนออยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงๆชีวิตของคนเราอ่ะไม่ได้จำเป็นจะต้องมีพิธีรีตองทุกขั้นตอนหรือว่า ทุกชั่วโมงหรือทุกความเป็นอยู่ของเราอะค่ะในความเป็นจริงแล้วอะชีวิตของเรามันเหมือนกับ มีถ้ามองในอีกแง่นึงอะค่ะนี่มองให้เหมือนกับหัวหอมอะค่ะที่หัวหอมมันจะมีเปลือกที่ล้อมรอบอยู่ถอดออกถอดออกถอดออกไปเท่าไหร่มันก็ไม่หมดมันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตของคนเราซึ่งบางครั้งอะค่ะการที่เราอยู่ในสังคมนานๆการที่เราถูกหล่อหลอมด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่อะค่ะมันทำให้ แก่นแท้หัวใจของเราจริงๆอะถูกโอบกอดไปด้วย สิ่งที่สังคมเขาบอกว่าดีไปโอบกอดไปด้วยในสิ่งที่เขาคิดว่า มันเหมาะสมอะค่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะเราอะอาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นเลยก็ได้ซึ่งแรงบันดาลใจตัวนี้ค่ะนี้ได้จากอาจารย์ของนี้เองก็คือครูแป๋วนะคะพูดถึงเรื่องการที่เขาใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันของเขาซึ่งบางครั้งอะค่ะครูแป๋วจะมีเรื่องที่ใช้สำหรับในการตั้งคำถามในการใช้ชีวิตของตัวเองคือ ถ้าเกิด การที่เราเจอปัญหาการที่เราอยู่ตรงเนี้ยหรือว่าการที่ทำอะไรสักอย่างนึงอะค่ะถ้าไม่มีคนอยู่ตรงเนี้ยพี่แป๋วจะทำแบบนี้ไหม คือลักษณะของตัวอย่างนะคะเหมือนลักษณะการกินข้าวเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าถ้ากินข้าวเสร็จปุ๊บอะเขาก็จะนั่งพิจารณาว่าการกินแบบไหนอร่อยอย่างพี่แป๋วก็ชอบกินโอวัลตินใส่ปาท่องโก๋ใช่ไหมคะก็คือจะชงโอวัลตินแล้วเอาปาท่องโก๋ใส่แล้วใช้ช้อนตักกินซึ่งถ้าเราไปนั่งกินข้างนอกอะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้บางที ในสังคมภายนอกเขาก็จะบอกเหมือนเด็กๆกินทำไมกินเหมือนไม่มีมารยาทเหมือนเด็กกินอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง มันมีหลากหลายความคิดที่เขาจะมองแต่ถ้าคนที่เปิดกว้างจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับการกินลักษณะต่างๆอย่างนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะสิ่งที่นี้ได้เป็นแนวคิดก็คือว่าบางครั้งค่ะคนเราอะค่ะ ถูกสังคมอะหล่อหลอมให้เขาเป็นคนคือคุณต้องเป็นคนเรียบร้อยคุณต้องเป็นคนพูดเพราะคุณต้องเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ในแบบที่สังคมต้องการแต่จริงๆแล้วอะค่ะ การที่ถูกหล่อหลอมมากจนเกินไปบางทีเราก็มองหาตัวตนของเราอะไม่เจอว่าลักษณะของเราอะโดยหัวใจโดยลักษณะของเราอะเป็นยังไงบ้างมีลักษณะที่ต้องการอะไรความต้องการจริงๆในการใช้ชีวิตมันเป็นยังไงซึ่งหลายครั้งอะค่ะ นี่มานั่งพิจารณาตัวเอง ตัวเองก็ถูกหล่อหลอมด้วยในลักษณะแบบนั้นเหมือนกันว่าออกไปข้างนอกอ่ะจะต้องเป็นคนมีมารยาทจะต้องเป็นคนที่ต้องแต่งตัวแบบนี้ต้องเรียบร้อยแบบนี้ซึ่งในความเป็นจริงคือ การออกไปตลาดอะค่ะบางทีมันก็ไม่ต้องเรียบร้อยมากก็ได้เสื้อยืดกางเกงยีนมันก็ออกไปได้เงี้ยค่ะหรือว่าการไปไหนมาไหนอะค่ะการที่เราเป็นตัวของเรา ในอย่างที่บอกค่ะคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในตัวของเราอะเป็นแบบไหน อยากจะให้ใช้ชีวิตแบบนั้นเพราะบางครั้งการที่เราไม่กลับมานั่งพิจารณาตัวเองเลยไม่เคยกลับมานั่งแบบมานั่งคิดถึงความต้องการจริงๆอะค่ะ เราอาจจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ในบางวันที่รู้สึกว่าอยากแต่งตัวสวยๆออกไปข้างนอกแต่เผอิญชุดนั้นมันไม่เหมาะอะค่ะแต่เราอยากแต่งอะเราก็แต่งออกไปเงี้ยแล้วการที่ชุดมันสวยก็จริงมันทำให้เราดูดีขึ้นก็จริงแต่เสื้อผ้าตัวนั้นมันดันระคายเคืองผิวหรือว่ามันใส่แล้วมันไม่มีความสุขอะค่ะ มันก็ต้องกลับมานั่งคิดว่า ความเหมาะสมกับความสุข เราจะต้องเอาสิ่งไหนเข้ามาในชีวิตเรามากกว่ากันมันทำให้นี่ต้องกลับมานั่งคิดหลังจากที่พี่แป๋วพูดในเรื่องในสิ่งที่พี่แป๋วอะค่ะจะต้องอยู่กับสังคมมากมายแล้วเขาจะต้องวางตัวแบบไหนในขณะที่นีมองว่า บางทีชีวิตการเรียบง่ายในการใช้ชีวิตอะค่ะมันเป็นความสุขง่ายๆโดยที่ไม่ต้องดัดแปลงอะมันเป็นความสุขที่ คือเขาเป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบนั้นนะคะไม่จำเป็นจะต้องคือถ้ามันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะการที่เราเป็นตัวของเราอะมันจะทำให้ตัวของเราเองอะเคารพในตัวเองและเหนือสิ่งอื่นใดจากการ ผลจากความเคารพในตัวเองอะมันจะทำให้เรามีความสุขโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่ว่าไม่แคร์คนอื่นนะคะถ้าเกิดหากจะต้องออกไปงานหรือออกไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องเป็นมารยาทจริงๆอะเราก็ทำได้แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตของเราอย่างไปงานศพให้ใส่เสื้อดำเราก็ใส่เสื้อดำไปงานแต่งให้ใส่เสื้อสีสดใสเราก็ใส่เสื้อสีสดใสอะค่ะก็คือตามกาลเทศะแต่ในวันที่เราอะค่ะอยู่ที่บ้านวันที่เราอะค่ะใช้ชีวิต ไปตลาดเดินเที่ยวหรือไปในสิ่งที่เราอยากไปอะ บางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป๊ะทุกขั้นตอนไม่ได้จำเป็นจะต้องแต่งตัวสวยเขียนคิ้วเขียนตาหรือแต่งตัวให้มัน perfect 100% ลองอะค่ะลองเป็นตัวเองให้จริงๆสักวันหนึ่งวันดีคืนดีอาจไปเดินห้างแล้วใส่เสื้อบอลไปก็ได้หรือวันดีคืนดีอะค่ะอาจจะใส่เสื้อ อาจจะเป็น sport bra เดินออกไปสวนโดยที่แบบ คือเป็นตัวของตัวเองในลักษณะที่มันเป็นจริงๆอะค่ะเราอาจจะไม่ได้ มีความรู้สึกว่า จะต้องแคร์คนอื่นจนมากจนเกินไปเพราะท้ายที่สุดอะค่ะ คนทุกคนอะเขาสนใจคนอื่นในแค่ระยะเวลาสั้นๆกลับไปถึงบ้านเขาก็สนใจในเรื่องของตัวเองแล้วค่ะเขาก็สนใจเรื่องปากท้องเรื่องค่าน้ำค่าไฟอาหารการกินทั้งลูกทั้งสามีหรือว่าภรรยาของเขาแล้วเขาจะสนใจเราแค่เสี้ยวนึงอะแค่องศาหนึ่งที่เขาเจออะค่ะถ้าเรื่องนั้นน่ะเราไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนมากจนเกินไปอะ บางทีเราต้องหัดอะค่ะ หัดกลับมามองตัวเอง หัดมาใช้ชีวิตให้มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองเป็นโดยที่เราลอกเปลือกทางสังคมออก เพราะหลังจากที่นีคิดได้ค่ะ นีลองเอาเรื่องที่พี่แป๋วอะค่ะ เล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นกินปาท่องโก๋หรือไม่ว่าจะไปกินอาหารที่ร้านอาหารแบบไม่ได้เป็นพิธีการมากๆเงี้ยค่ะ ถ้าสามารถใช้มือได้พี่แป๋วเขาก็ใช้มือ นั่นหมายความว่าการใช้มือค่ะ มันไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หลายครั้งที่เพื่อนทักว่ามันไม่โอเคนะ ทำไมไม่ใช้ช้อนไม่ใช้ส้อม ถ้าอย่างนี้อะค่ะ นีใช้เวลานีไปกินไก่ข้างนอกอะ ที่เป็นพวกไก่ปิ้งไก่ย่างหรือว่าไก่ KFC ก็แล้วแต่นีใช้มีดไม่ถนัด ส่วนมากนีก็จะเป็นมืออยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ ด้วยความรู้สึกตรงเนี้ย นีรู้สึกบางทีมันก็เสียมารยาทอะ พอไปอยู่ข้างนอกนีก็ไม่อยากจะไปกิน นีไม่ชอบไปกินไก่ KFC ที่ข้างนอก นีจะซื้อมากินที่บ้านกับน้องๆไงค่ะ แต่พอมานั่งคิดแล้วอะ เปลือกทางสังคมแบบเนี้ยบางทีมันก็ทำให้เราอึดอัดเพราะความเป็นตัวตนของเราลดลง จริงๆการกินอาหารก็คือแค่การเอามือหยิบกับข้าวใส่ปาก แต่เนื่องจากพิธีการทางสังคมที่มันบอกว่าคุณจะต้องมีมารยาทในการกินนะ คุณต้องใช้ส้อมสิ คุณต้องใช้มีดสิ คุณต้องใช้ช้อนหรือใช้ตะเกียบให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่คุณกินสิ แต่ถ้าเรากินมันไม่อร่อยอะค่ะ ไปนั่งกินที่ร้านเราต้องใช้มีดแล้วไปนั่งหั่นๆแล้วไม่ถนัดแล้วมันก็กระโดดไปที่อื่นนะคะ นี่ว่ามันอันนั้นมันก็ยิ่งจะเสียมารยาทกว่าด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นค่ะ นีถึงต้องกลับมานั่งคิดว่า มีอะไรบ้างในชีวิตของนีอะที่นีปล่อยให้สังคมภายนอกอะมาเป็นเปลือกให้นีอะค่ะ แล้วทำให้นีรู้สึกไม่มีความสุข การที่เราจะต้องแต่งตัว การที่เราจะต้องใช้ชีวิต หรือว่าการที่ออกไปข้างนอกแล้วเราจะต้อง ทั้งที่ไม่อยากไปทำแต่ต้องทำอะค่ะ จำเป็นไหมที่เราจะต้องปฏิเสธ มันจำเป็นไหมที่ต้องไปอะค่ะ ถ้าปฏิเสธได้เราก็ปฏิเสธไป เพราะว่าชีวิตของคนเรามัน เอาจริงๆมันก็สั้นเนาะ ถ้าว่ากันตามจริงแล้วอะค่ะ ถ้าสายที่ฝึกมรณานุสติจริงๆอะจะรู้ว่าชีวิตมันสั้น เพราะฉะนั้นค่ะ ณ เวลาที่เรามีสิทธิ์เลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเรา มีสิทธิ์เลือกที่จะทำอะไรสักอย่างอะ เพื่อที่จะให้เราเป็นเราอะค่ะ ที่มีความสุขจริงๆ นี่ว่า เรามาลอกเปลือกแล้วลองมานั่งคิดดูค่ะว่าชีวิตของเรามีอะไรบ้างที่เราทำตามแบบแผนมากจนเกินไปจนวันนี้ทำให้ชีวิตของเราขาดความสุข มันมีเรื่องราวดีๆง่ายๆในชีวิตแค่การเดินเข้าไปกินข้าว แค่การแต่งตัวง่ายๆในวันสบายๆ หรือแค่การไปนอนหลับพักผ่อนข้างนอกที่คนไม่มากไม่มาย แต่เราใช้ชีวิตในเป็นเราที่ดีอะค่ะ มันจะทำให้เรามีความสุขและมันเป็นการชาร์จพลังงานที่ดีอย่างหนึ่ง ลองนะคะ เรื่องราวดีๆเนี้ยค่ะ อาจจะทำให้ใครหลายๆคนนะคะ สามารถชาร์จแบตตัวเองได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ ลองฝึกที่จะดูแลตัวเองดูค่ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ